สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะคะในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย ทุกวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีที่สถานีโทรทัศน์ ITV แห่งนี้ค่ะ สำหรับรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้นะคะดิฉันขอพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดตรัง จังหวัดทางภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งมีชื่อเสียงตรงที่เป็นบ้านเกิดของท่านนายกชวน คุณชวนหลีกภัยนะคะ ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีสองสมัย แต่จะมีสักกี่คนคะที่รู้ว่าจังหวัดตรังนั้นมีทรัพยากรทางธรรมชาติ ที่ มีคุณค่ามากมาย ควรแก่การอนุรักษ์และพัฒนาไว้ ซึ่งจะได้เป็นสมบัติของชนรุ่นหลังต่อไป เรามาติดตามชม สาระน่ารู้ของจังหวัดตรังกันต่อไปดีกว่านะคะ ท่านผู้ชมคะ ช่วงสาระเกษตรศาสตร์ในวันนี้ ดิฉันขอแนะนำสองสิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจของจังหวัดตรังนะคะ คือเรื่องของหญ้าทะเลและพะยูนค่ะ หญ้าทะเลและพะยูนนั้นมีความเกื้อกูลกัน ปลาพะยูนนั้นกินหญ้าทะเลเป็นอาหาร และหญ้าทะเลชนิดที่เป็นอาหารของพะยูนนั้นมีอยู่เพียงชนิดเดียว และมีอยู่ที่จังหวัดตรัง ซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่แห่งในประเทศเรานะคะ สำหรับพะยูนนั้นและหญ้าทะเลนั้นเนี่ย เป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวที่จะมาที่จังหวัดตรังได้ อย่างดีทีเดียวค่ะ เรามาติดตามรายละเอียดของทั้งสองสิ่งนี้กันเลยดีกว่านะคะ
ภายใต้ท้องทะเลที่สวยงามเช่นนี้ มีพืชชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศวิทยาทางทะเลเป็นอย่างมาก ด้วยว่าพืชชนิดนี้เป็นทั้งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิด เป็นแหล่งอาหาร แหล่งวางไข่ และหลบซ่อนศัตรูของสัตว์น้ำชนิดต่างๆ และนอกจากนี้จึงช่วยป้องกันการพังทลายของชายฝั่งได้อีกด้วย พืชที่ว่านี้ก็คือ หญ้าทะเล หญ้าทะเลเป็นพืชที่เติบโตได้ดีในบริเวณชายฝั่งทะเลน้ำตื้นในเขตร้อนและเขตอบอุ่น ซึ่งหญ้าทะเลในประเทศไทยจะพบทั้งบริเวณชายฝั่งทะเลอ่าวไทยตอนบน ชายฝั่งทะเลภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย และชายฝั่งทะเลภาคใต้ฝั่งอันดามัน ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดรวม 16 จังหวัด โดยเฉพาะชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทย พบแหล่งหญ้าทะเลตั้งแต่จังหวัดพังงาลงมา และแหล่งหญ้าทะเลที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย อยู่ที่หาดเจ้าไหม จังหวัดตรัง บริเวณที่มีหญ้าทะเลจัดว่าเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของทะเล จากรายงานพบว่าหญ้าทะเลในประเทศไทยมีมากกว่า 10 ชนิด และมีประชากรสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่ในบริเวณแหล่งหญ้าทะเล เป็นพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังถึง 364 ชนิด และปลา 150 ชนิด หญ้าทะเลมีบทบาทที่สำคัญในระบบห่วงโซ่อาหาร 2 ทาง ทางหนึ่ง คือส่วนต่างๆของหญ้าทะเลที่หลุดร่วงลงจะกลายเป็นอินทรีย์สาร ที่ถูกย่อยสลายได้โดยแบคทีเรีย และอีกทางหนึ่ง ของห่วงโซ่อาหารคือ หญ้าทะเลจะเป็นอาหารโดยตรงของสัตว์น้ำหลายชนิด เช่น พะยูนและเต่าทะเล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พะยูน ซึ่งเป็นสัตว์เลือดอุ่น ที่ชอบอาศัยอยู่ตามชายฝั่งที่น้ำตื้น คลื่นลมไม่แรง และอาศัยอยู่เป็นฝูง แต่ทุกวันนี้ประชากรของพะยูนในประเทศไทยลดลงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดตรัง ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีพะยูนฝูงใหญ่ ขณะนี้ก็มีจำนวนไม่ถึง 60 ตัวแล้ว ปัญหาประการหนึ่งที่ทำให้จำนวนพะยูนลดลงก็เนื่องมาจาก แหล่งหญ้าทะเลที่เป็นอาหารของพะยูนลดลงนั่นเอง จะเห็นได้ว่า แหล่งหญ้าทะเลเป็นระบบนิเวศที่มีความสำคัญอีกแหล่งหนึ่งในเขตชายฝั่งทะเล ซึ่งขณะนี้แหล่งหญ้าทะเลในประเทศไทยลดน้อยลงและเสื่อมโทรมลงไปมาก เนื่องจากขาดการจัดการและอนุรักษ์ที่ดี รวมทั้งประชาชนทั่วไป ยังขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของคุณค่าและความสำคัญของหญ้าทะเล ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาช่วยกันอนุรักษ์หญ้าทะเล ด้วยการฟื้นฟูสภาพหรือป้องกันความเสื่อมโทรมของแหล่งหญ้าทะเล เพื่อให้เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของสัตว์น้ำต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พะยูน